ความลับของใหม่เหรอคะ ใหม่กำลังมีความสุขค่ะ มีความสุขในทุกมื้อที่เขาปรุงให้ จนไม่อยากปล่อยให้เหลือ มีความสุขที่เขาทำให้บ้านของใหม่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป มีความสุขที่เสื้อผ้าตัวโปรดอยู่กับใหม่ได้นานขึ้น เพราะเขาช่วยดูแล นี่ไงคะ Electrolux ค่ะ เพื่อชีวิตที่ยั่งยืนของความสุขในบ้านของใหม่ค่ะ